วันนี้เราจะมาศึกษาในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่นะครับครับวันนี้เราพูดเกี่ยวกับเรื่องระเบียบในคริสตจักรโดยเฉพาะเรื่องการพูดภาษาแปลกๆนะครับซึ่งการพูดภาษาแปลกๆเนี่ยอาจารย์เปาโลก็บอกว่าข้าพเจ้าพูดมากคนอื่นอีกพูดเยอะแยะเลยแต่ถ้าเกิดมาเจอกันกับพี่น้องการพูดสักสี่ห้าคำที่เข้าใจนั้นก็ดีกว่าที่จะพูดภาษาแปลกๆเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาคุยกันเรื่องภาษาแปลกๆนะครับภาษาแปลกๆเนี่ยเป็นยังไงถึงเรียกภาษาแปลกๆบางทีภาษาแปลกๆที่เราพูดเนี่ยก็พูดให้ป๊าป๊าเราบนสวรรค์เข้าใจคุณพ่อเราเข้าใจใช่ไหมครับแต่คนอื่นไม่รู้เรื่องด้วยเหตุนี้เองจึงต้องมีการแปลกันเกิดขึ้นถ้าเกิดท่ามกลางคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะนั้นภาษาแปลกๆเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองค่ายใหญ่ๆฝั่งหนึ่งเราเรียกว่าเป็นภาษาที่มนุษย์คุยสำหรับสื่อสารกับมนุษย์คุยกันอย่างเช่นยกตัวอย่างภาษาเราเป็นคนไทยเนี่ยถ้าเป็นภาษาลาวนี่ก็ถือไม่แปลกเท่าไหร่แต่ก็แปลกหูใช่ไหมภาษาใต้เป็นไงเราเป็นคนภาคกลางฟังภาษาใต้ฟังภาษาเหนือฟังภาษาอีสานก็เป็นภาษาที่แปลกสำหรับเราแต่ยังไม่แปลกมากเพราะเรายังพอรู้เรื่องแต่ที่แปลกไปก็คืออย่างเช่นภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาแขกภาษาอียิปต์อะไรอย่างเงี้ยพวกเราไม่รู้เรื่องเลยคือสิ่งที่แปลกไปเลยนะครับนี่คือภาษาที่มนุษย์ก็คุยกันอีกฝ่ายหนึ่งก็เรียกว่าภาษาในพระวิญญาณเป็นภาษาแห่งการอธิษฐานนะครับใช้อธิษฐานเวลาเราอธิษฐานไม่เป็นคำนะครับอธิษฐานในพระวิญญาณซึ่งอธิษฐานแล้วเนี่ยมารซาตานไม่เข้าใจไม่สามารถจะขโมยคำอธิษฐานของเราไปได้เราสามารถจะพูดสายตรงไปถึงพระบิดาได้โดยตรงนะครับแต่เปาโลก็บอกว่าไงครับจงมุ่งหาความรักและขนขวายของประทานของพระวิญญาณอย่างจริงใจนะครับบทที่สิบสองพูดถึงของประทานของพระวิญญาณทั้งหมดเนี่ยเก้าอย่างด้วยกัน แต่เขาบอกว่าหาความรักนะเป็นกุญแจแล้วก็มุ่งขวนขวายคำว่าขวนขวายเนี่ยต้องยังไงครับต้องพยายามเอาให้ได้มันไม่ใช่ว่ามันง่ายๆเหมือนกับของอยู่บนหิ้งสูงๆน่ะต้องปีนขึ้นไปหรือบนยอดไม้เราต้องปีนขึ้นไปไปหยิบมาให้ได้อาจจะตกลงมาก็ต้องเอาใหม่นะครับแต่เขาบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเผยพระวจนะนะการเผยพระวจนะการพยากรณ์เนี่ยเหมือนเหมือนกันของประทานอันเดียวเลยนะครับมีของประทานเรื่องการเผยพระวจนะเนี่ยซึ่งอยู่ในทั้งของประทานของพระบิดาซึ่งอยู่ในหนังสือโรมบทที่สิบสองข้อเจ็ดข้อแปด นั่นคือของประทานพระบิดาพูดอันแรกเลยการเผยพระวจนะ นะครับนั่นเป็นเป็นกริยาเป็นการเผย ซึ่งพระเจ้าพระบิดาประทานให้กับทุกคนครับแล้วจากนั้นของประทานของพระบุตรอยู่ในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบเอ็ด นะครับมีผู้เผยพระวจนะผู้เผยพระวจนะอันนี้เป็นบุคคลเลยที่พระเจ้าเจิม นะครับผู้เผยพระวจนะ หรือผู้พยากรณ์แล้วแต่จะแปลแต่รากศัพท์คำเดียวกันนะครับ prophet แล้วในของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งอยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง ก็พูดถึงเรื่องการเผยพระวจนะอีกนะครับเพราะฉะนั้นของประทานทั้งพระบิดาของทั้งพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเน้นเรื่องการเผยพระวจนะซึ่งมีทั้งสามมีของประทานเดียวเน้นทั้งพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเปาโลจึงบอกว่าขวนขวายเถอะพี่น้อง การพูดภาษาแปลกๆเนี่ยนะในข้อสองบอกว่าไม่ได้พูดกับมนุษย์แต่ทูลต่อพระเจ้าก็คือภาษาอธิษฐาน นะครับแต่ก็พูดเป็นความล้ำลึกฝ่ายพระวิญญาณเพราะฉะนั้นเมื่อพูดฝ่ายล้ำลึกฝ่ายพระวิญญาณเวลาพูดท่ามกลางพี่น้องพี่น้องจะคอยอาเมนอาเมนไม่ได้ใช่ไหมอาเมนไม่ได้ในข้อที่สิบหกนะเวลาจะขอบพระคุณพระเจ้าจะบอกอ้าวพวกเราขอบคุณพระเจ้าอันนั้นก็ภาษาแปลกขึ้นมาเลยก็ไม่รู้จะอาเมนตรงไหน คือจะเห็นด้วยกันไม่ได้เพราะนั้นจะบอกว่าถ้าเกิดอยู่ท่ามกลางพี่น้องทั้งหลายก็พูดภาษาที่คนเข้าใจได้ดีกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นที่ประชุมนั้นไม่สนับสนุนให้พูดนะใครอยากจะพูดก็พูดเบาๆพูดกับตัวเองอย่าพูดเสียงดังนะครับเพราะว่าตรงนี้พูดภาษาแปลกนั้นพูดแล้วทำให้ คนที่พูดเติบโตฝ่ายเดียว คนในที่ประชุมไม่เติบโตเพราะว่าที่ประชุมไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดอะไรเพราะฉะนั้นเราทุกวันถ้าอยากจะเติบโตส่วนตัวพระเจ้าเราควรจะพูดภาษาแปลกๆเป็นการส่วนตัวและยิ่งพูดก็ยิ่งเจริญขึ้น การรับใช้พระเจ้า พูดภาษาแปลกๆมากๆทำให้เราเจริญพอเราหยุดพูดภาษาแปลกๆเนี่ยเราจะเริ่มเหี่ยวลงแล้วตาเราจะเริ่มมองโลกเริ่มมองคนนู้น คนนี้เราก็เริ่มอิจฉาคนนู้นอิจฉาคนนี้พอเราพูดภาษาแปลกๆมากๆปุ๊บชีวิตเราเริ่มใกล้ชิดกับพระเจ้าเราก็เริ่มเลิกอิจฉาเขาเริ่มหันไปทางติดกับพระเจ้า นะครับแต่ส่วนเวลาเราอยู่ท่ามกลางพี่น้องในคริสตจักรเปาโลบอกว่าเว้นแต่การพูดภาษาแปลกๆให้เรา ใช้เผยพระวจนะการเผยพระวจนะหรือการเผยคำที่ออกมาจากพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์จะบำรุงเลี้ยงด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่ด้วยคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า คำที่ออกจากโอษฐ์ของพระเจ้าเนี่ยภาษาอังกฤษแปลว่าเรมาเรมานั้นเป็นหมายว่าคำที่ออกมา โดยตรงจากพระเจ้า นะครับแต่ถ้า logos หรือ logos นั่นนะครับ หมายความที่บันทึกไว้แล้วนะครับ พูดแล้วมีการบันทึกไว้แล้วคือพระคัมภีร์นี่ถือว่าเป็นโลโกสนะครับแต่เรมานั้น ต้องผ่านการเผยพระวจนะการพยากรณ์ด้วยเหตุนี้เองของประทานพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงมีเรื่องของการพยากรณ์ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรมาที่ออกมานั้นควรจะมีเรมาในที่ประชุมเพราะเรมานั้นจะมีอยู่สามด้านในข้อที่หกเป็นคำวิวรณ์วิวรณ์แปลว่าอะไรแปลว่าการเปิดเผยจากพระเจ้าเรื่องของอนาคตที่จะมาถึงเป็นวิวรณ์นะครับ revelation reveal การเปิดเผยจากพระเจ้านะครับ จากนั้นก็คือให้ความรู้ให้ความรู้แก่เราเป็น knowledge นะครับที่จะได้ความรู้เพราะ knowledge หรือความรู้เนี่ยไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องความรู้ที่เรียกว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองความรู้ในโลกนี้แต่เป็นความรู้ที่เกิดจากพระเจ้าต้องการให้รู้ว่าบัดนี้คนคนนี้ไม่สบายป่วยเป็นโรคอะไรคริสตจักรกำลังมัวหมองเรื่องอะไรคริสตจักรมีบาปอะไรไหมต้องกลับใจใหม่ไหมอะไรเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องความบาป นะครับเกี่ยวกับเรื่องความชอบธรรม ไม่เกี่ยวกับเรื่องความรู้วิชาเลขวิชาภาษาอังกฤษอะไรไม่เกี่ยวความรู้แบบนั้นนะเพราะเราพูดถึงความรู้ทีไรเราก็พูดถึงเรื่องสิ่งที่เราจะต้องไปสอบได้ นะครับ จากนั้นก็คือการสั่งสอน นะมีสามด้าน นะครับการสั่งสอนว่าควรจะต้องทำอย่างไรนะครับ เผยพระวจนะด้วยใช่ไหมครับเผยพระคำของพระเจ้าบางทีก็เผยพระคำของพระเจ้าออกมา ก็คือเอาโลโกสออกมาประการที่สี่นี่คือเอาโลโกสพระคำพระเจ้าที่บันทึกไว้เรียบร้อย พูดออกมาให้กลายเป็นเรมมา ผมอยากจะบอกว่าน้ำมันที่อยู่ในถังเนี่ยนะไม่มีประโยชน์หรอกถ้ามันอยู่ในถังแต่ถ้ามาใส่รถปั๊บ แล้วเครื่องเดินขึ้นมามันทำประโยชน์มากสามารถจะทำเครื่องยนต์ทำงานปั่นกระแสไฟฟ้าก็ได้เป็นรถยนต์วิ่งไปก็ได้ทำให้เครื่องจักรทำอะไรเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นโลโกสจะอยู่ในเล่มเฉยๆไม่ได้เอาไปใช้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่ถ้าเกิดกลายเป็นเรมมาก็มามีพลังขึ้นมามีฤทธานุภาพขึ้นมาสามารถจะขับเคลื่อนชีวิตของเราได้คริสตจักรของพระองค์ได้ด้วยเหตุนี้เองเปาโลถึงบอกว่าขอให้เราแสวงหาการเผยพระวจนะอย่างนี้แต่พระคัมภีร์บอกว่าให้เผยพระวจนะได้แค่สองหรืออย่างมากสามคนเท่านั้นและให้พูดทีละคนและเมื่อเผยพระวจนะต้องมีการสังเกตวิญญาณและผู้เผยพระวจนะจะต้องอยู่ใต้บังคับบัญชาของใครครับวิญญาณของผู้เผยพระวจนะด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่าพระเจ้าไม่ใช่เป็นพระเจ้าแห่งการวุ่นวายเป็นพระเจ้าแห่งสันติสุขดังนั้นเองต้องมีการปฏิบัติการอย่างเคร่งครัดนะหมายความว่าบางทีเนี่ยบางทีเนื้อหนังเกิดขึ้นครับบางทีเผยพระวจนะเนี่ยอย่างโดยเฉพาะเผยพระวจนะเป็นภาษาแปลกๆต้องมีการแปลนะครับเพราะว่าเผยพระวจนะนี่ต้องมีการวินิจฉัยนะครับข้อยี่สิบเก้าบอกว่า เมื่อเผยพระวจนะแล้วต้องมีการวินิจฉัย เพราะว่าเราจะเข้าใจนะครับในอิสยาห์บทที่สิบเอ็ดข้อสองเนี่ย จะมีวิญญาณที่ประจำคริสตจักรเขาเรียกวิญญาณในการวินิจฉัย เพื่อพิสูจน์ว่าการเผยเนี่ยมาจากพระเจ้าหรือมาจากเนื้อหนังหรือมาจากมารนะอย่าลืมว่าของประทานทางฝ่ายวิญญาณมีแค่สามด้านคือหนึ่งมาจากวิญญาณพระเจ้าสองมาจากวิญญาณของมนุษย์คือเนื้อหนังและสามมาจากวิญญาณของมารหรือวิญญาณของซาตานเพราะฉะนั้นเราวินิจฉัยได้ว่ามาจากพระเจ้าไหมหรือคนนั้นน่ะเนื้อหนังพูดเอง นะครับข้อยี่สิบเอ็ดธรรมบัญญัติของพระเจ้าตรัสว่าเราจะพูดกับชนชาติโดยต่างภาษาและโดยริมฝีปากของคนต่างด้าวเห็นไหมครับต่างภาษาและคนต่างด้าวเพราะอะไร เพราะบางครั้งเนี่ยพระเจ้าใช้คนต่างด้าวใช้คนต่างประเทศมาพูดพระคัมภีร์บอกถึงกระนั้นเขาจะไม่ฟังเราเพราะฉะนั้นถ้าพระเจ้าใช้คนมาพูดจะเป็นใครก็แล้วแต่จะเป็นเด็กก็แล้วแต่เป็นชาติที่ต่ำต้อยก็แล้วก็แล้วแต่ ขอพี่น้องจงฟังเลยครับวินิจฉัยแล้วฟังดูเพราะพวกเราทุกๆคนมีมีจิตวิญญาณในการวินิจฉัยได้พระเจ้าให้ขอให้ฟังอย่าลืมนะครับการเผยพระวจนะทำให้คริสตจักรเจริญเติบโต อย่าลืมว่าการเผยพระวจนะเนี่ยใช้ภาษาแปลกๆได้เพราะฉะนั้นภาษาเป็นสื่อเป็นอุปกรณ์ช่วยในการเผยพระวจนะได้แต่ไม่จำเป็นต้องใช้เสมอไปถ้าเราสามารถจะพูดโดยที่ใช้ภาษาที่คนในที่ประชุมเข้าใจได้พูดไปเลย เพราะฉะนั้นการพูดภาษาแปลกๆในที่ประชุมพระคัมภีร์บอกตรงนี้ว่าไม่เป็นนิมิตแก่คนที่เชื่อแต่การเผยพระวจนะนั้นไม่ใช่สำหรับคนที่ไม่เชื่อแต่สำหรับคนที่เชื่อแล้วบอกว่าพูดภาษาแปลกๆเนี่ยถ้าคนไม่เชื่อมาฟังเขาจะบอกว่าพวกเราคลั่งกัน เขาว่าพวกนี้บ้าพูดอะไรไม่รู้เรื่องผีเข้าด้วยนี้เองคริสตจักรรุ่นใหม่คริสตจักรที่เติบโตอย่างรวดเร็วเขาถือว่าวันอาทิตย์เป็นการเฉลิมฉลอง celebration เขาจะใช้ภาษาที่คนเข้าใจ นะครับแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราละทิ้งหรือลืมภาษาแปลกๆก็อยากจะหนุนใจให้เราพูดภาษาแปลกๆกันมากๆนะครับ ความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาจะเด่นชัดขึ้นเพราะเขาได้ยินคำพยากรณ์บางทีนะหลายคนซ่อนอยู่ในใจว่าอยากจะรับใช้พระเจ้า แต่ไม่กล้า อยากจะทำนู่นอยากจะถวายทรัพย์แต่ไม่กล้า เสี่ยงอะไรต่างๆอยากจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างไม่กล้าเสี่ยงแต่เมื่อพระวจนะของพระเจ้ามาถึงอาจจะบอกว่าสิ่งที่ท่านคิดหมายไว้ในใจพระเจ้าบอกว่าทำไปเลยเป็นไงครับโอ้โหดีใจ แต่ไม่ใช่ทุกครั้งแต่คนตรงนั้นจะรู้นะครับเรื่องของผู้หญิงในข้อสามสี่บอกว่าให้ผู้หญิงนิ่งในที่ประชุมอย่าพูดถ้าเขาไม่ได้รับอนุญาตให้พูดเพราะว่าผู้หญิงพูดในที่ประชุมนั้นเป็นที่น่าอายนะครับเมื่อมาเราที่ประชุมเนี่ยผู้หญิงไม่ได้รับการเรียนไม่รู้พอมีการเผยพระวจนะพระคำของพระเจ้าออกไปปั้งผู้หญิงก็สงสัยทันทีอยากจะถามก็อยากจะถามสามีตะโกนว่าเอ้ยนี่แกแกอันนี้มันหมายถึงอะไรไอ้นี่คุณน้องก็ตะโกนโวกเวกหรือไม่ก็กระซิบถามหรือนะวิ่งไปก็เลยวุ่นวายเกิดขึ้นนะกลายเป็นสิ่งที่น่าอายบอกว่าอย่าพูดเพราะรบกวนนะครับขณะที่มีการเผยพระวจนะหรืออะไรต่างๆก็เลยไม่ให้พูดหรือบางทีพูดก็พูดไม่เข้าใจนะครับก็เลยเกิดการวุ่นวายที่ประชุมมันบอกว่าอยากจะรู้นะถ้าเขาอยากรู้สิ่งใดข้อสามสิบห้าก็ให้ไปถามสามีที่บ้านไอ้พูดตรงนี้หมายว่าพูดคำถามแน่ๆชัดๆเลยนะไม่ใช่พูดเกี่ยวกับเรื่องอื่นไม่ใช่พูดเกี่ยวกับเรื่องการเผยพระวจนะไม่ใช่พูดเรื่องการพูดภาษาแปลกๆแต่ผู้หญิงพูดตรงนี้หมายว่าไปถามสามีหรือไปกระซิบถามกันเองว่าพูดเรื่องอะไรนี่ว่าพอพูดอย่างเงี้ยสมมติว่าที่ประชุมมีสักสองร้อยคนผู้หญิงร้อยคนเนี่ยถามคนละคำเนี่ยมันจะกลายเป็นกระหึ่มทั่วทั้งที่ประชุม จริงไหมครับยิ่งสมัยก่อนไม่มีเครื่องขยายเสียงคนที่จะอ่านพระคำพระเจ้าคนที่เทศนามันก็ต้องตะเบงมากเกินไปแล้วประชุมสมัยก่อนไม่ใช่เป็นร้อยนะครับจำได้ไหมเปาโลเนี่ยกี่คนฮะตอนเปโตรประกาศครั้งแรกเนี่ยคนยืนขึ้นรับเชื่อกี่คนสามพันครั้งที่สองกี่คนนี่นับเฉพาะผู้ชายนะผู้หญิงไม่นับแต่แปลกเขานับเฉพาะผู้ชายเพราะฉะนั้นที่ประชุมแต่ที่ประชุมเนี่ยผมเชื่อว่าถ้ารวมผู้หญิงรวมเด็กนับเป็นหมื่นคนจะเสียงดังขนาดไหน จึงบอกว่าอย่าพูดเลยอย่าพูดในที่ประชุมมันเป็นที่น่าอายเพราะอะไรมันไม่มันไม่ได้ศัพท์มันวุ่นวายไปหมดนะจึงได้บอกว่าก็ขอให้รับรู้นะครับและยังบอกกำชับว่าถ้าผู้ใดจะพูดภาษาแปลกๆก็อย่าไปห้ามเขาเลยเห็นไหมครับแต่อยากให้เขาขนขวายตั้งใจปรารถนาหาการเผยพระวจนะเพราะจะช่วยคริสตจักรของพระเจ้าให้เติบโตช่วยคนอื่นให้เติบโตด้วยแล้วก็บอกว่าจงปฏิบัติทุกอย่างอย่างมีระเบียบวินัยปัจจุบันนี้เราผู้หญิงเรียนหนังสือได้นึกผู้หญิงเป็นด็อกเตอร์ได้ผู้หญิงเป็นประธานาธิบดีได้ผู้หญิงเป็นกษัตริย์ได้นะยิ่งใหญ่หลายคนแล้วก็หญิงนั้นก็เท่าเทียมกับชายเพราะพระเจ้าทรงสร้างผู้หญิงมาจากกระดูกซี่โครงนะครับที่อยู่ใกล้หัวใจจุดสำคัญของผู้ชายพระเจ้าสามารถจะดึงกระดูกส่วนไหนก็ได้จริงปะพระเจ้าทำอะไรก็ได้แต่ทำไมพระเจ้าถึงใช้กระดูกซี่โครงก็เพราะว่าพระเจ้าต้องการให้ผู้หญิงกับชายนั้นอุปถัมภ์ค้ำชูกันเพราะนั้นพระคัมภีร์บางตอนเนี่ยเราพัฒนาขึ้นมาไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อฟังเราอนุญาตให้พูดได้อยู่นี้ผู้หญิงเทศนาสอนได้เรายอมรับนะครับเราก็ต้องดูทุกอย่างพระคัมภีร์ถึงบอกว่าต้องพิสูจน์ได้แล้วก็มีการวินิจฉัยทุกเรื่องนะครับอธิษฐานกันครับพระเจ้าขอพระองค์ทรงประทานให้เราขนขวายกล้าที่จะใช้ของประทานในการเผยพระวจนะในนามพระเยซูคริสต์บัดนี้ขอวิญญาณการเผยพระวจนะนั้นอยู่เหนือพวกเราและเราจะเผยพระวจนะไม่ว่าจะทั้งด้านวิวรณ์หรือจะเป็นการสอนหรือจะเป็นการเผยพระวจนะหรือเป็นการให้ความรู้แก่คริสตจักรในนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระเจ้าทรงเจิมให้เรากล้าที่จะใช้ได้ด้วยเถิดแต่บัดนี้ขอพระองค์ทรงให้เรามีของประทานนี้และอวยพรให้เราเป็นท่อพระพรของพระองค์ขอพระเจ้าสันติสุขของพระองค์อยู่กับเราในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้า